สวัสดี วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องความสงสัยส่วนตัว คือเรื่องมันก็มีอยู่ ผมอยู่วัดแห่งนึง แล้วภายในวัดเนี่ยมันมีงานศพเข้า พอมีงานศพเข้า ทางพระเณรก็ต้องไปช่วยทำความสะอาดศาลากัน ก็ไปกันหมดเลย แล้วเราก็ไปก็ไปช่วย กวาดถูพื้น ที่กรอกน้ำ แล้วระหว่างนั้นก็อ่ะมีคนใช้ให้เราไปเอาเตียงมา เราก็จะเดินไปเอาเตียงมา แล้วระหว่างที่เรากำลังเดินไปเอาเตียงเนี่ย อีกคนนึงอ่ะก็ใช้ให้ไป เอาธูปมาก่อน ซึ่งเราก็มองว่าเตียงมันอยู่ไกล ธูปมันอยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะไปเอาธูปมาก่อน เพราะว่ามันอยู่ใกล้ คราวนี้เราก็เดินไปเอาธูปมา พอเราเอาธูปมาอีกแล้ว ไอ้คนใช้ที่ให้เอาเตียงก็มาว่า มาบอกว่า เอ้า ทำไม บอกไปเอาเตียงมา ไปเอาธูปมาทำไม ผมก็เลยแปลกใจว่า ทำไม สั่งแต่คนอื่น ไม่เคยคิดจะสั่งตัวเองบ้างเลยหรือไง หึ มันก็เลยแบบ อ๋อ พอเริ่มเข้าใจทีละนิด อันนี้คือเคสหนึ่งแล้วนะ อีกเคสหนึ่ง อ้าว อันนี้เคยได้ยินมาที่ไหนนี่แหละ เขาไปทำงานเกี่ยวกับ เหล็กเกี่ยวกับปูน แล้วเขาก็แบบค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อย ทำไปเรื่อยๆ แล้วคนแรกก็บอกว่า เอ้า กลัวมันเจ็บหรือไง ทำทีละเล็กทีละน้อยน่ะ ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ อ้าว คนนั้นเขาก็จำมา พอวันต่อไป เขาก็แบบไม่ต้องปานีเลย ตั้ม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  คนเดิมนั่นแหละ ก็มาบอกว่า เอาไม่กลัวมันพังเสียหายหรือไง ทำแบบเนี้ย ทำไมทำแรงแท้ ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะ ทำไมแบบจิตใจคนเรามันดูยากจัง มันก็เลยทำให้ได้ข้อคิดว่า อ๋อ นานาจิตตัง จิตแต่ละคนมันย่อมแตกต่างกันออกไป แล้วเจอกันใหม่ อี พี